ข้าวแปลงนี้ ตัด ได้สามอาทิตย์แล้วครับตัดทั้งข้าวตัดทั้งหญ้า อายุกล้าสองเดือน นี่ครับตามที่ท่านเห็น อันนี้เป็นเป็นเป็น ใบที่เขาเกิดใหม่ครับหลังจากการตัดประมาณสามอาทิตย์ครับ เป็นข้าวหน้าวานข้าวแห้งครับ แล้วหญ้าเขาก็จะขึ้นเยอะแล้วเราก็ตัดทั้งหญ้าทั้งข้าว นี่คือร่องรอยของหญ้าที่ตัดครับ ก็กำลังจะเปื่อยแล้วก็เป็นปุ๋ยไปในตัว นะครับนี่ร่องรอยของหญ้าหญ้าเขาจะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร กล้าเขาที่เขาตัดครับพี่น้อง มาใกล้ๆกัน นี่ครับเนี่ย ห้อยใบกล้าห้อยใบเขาที่ตัดครับพี่น้องนี่นี่นี่ เนี่ย ก็ระวังไว้อย่างนี้เลยตอนนั้นว่าเสียเอาไปให้ควาย ให้ควายกินแต่ว่าฝนมาพอดีมันถ่วมก็เลยปล่อยหนีเป็นปุ๋ยเลยครับเนี่ย ข้าวงามเลยครับ นี่เป็นข้าวที่เขาตัดได้ประมาณสามอาทิตย์ ไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้า เขาสิแตกกอไหม นะครับหลังจากตัดเนี่ยนี่นี่ที่รอยตัดอยู่ตรงเนี้ยนี่เขาสิแตกกอไหมเขาสิแตกต้นไหม เขาสิเขียวเลยครับเขาจะแข็งแรง ใบเขาสิบุที ใบเขาจะห่างพอดี นะครับใบของของต้นเขาเดี๋ยวเขาตัดแล้วเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ยาวไปพูนนะพุ่น ว่าย่านย้อนแสงตะวันย้อนแสงตะวันทิศตะวันตกครับ ทั้งภูเขาพุ่นทิศตะวันออก ใครได้พี่น้องได้ นี่นี่ครับนะ ข้าวที่เราตัดสดสวยงดงาม ได้ผลครับการเฮ็ดนาแบบ หวานนาหวานแล้วใช้การตัด บ่ต้องใส่สารเคมีพี่น้องเขาที่ ที่ออกรวงจะออกรวงดีแล้วก็เป็นเม็ดดีครับเม็ดบ่ลีบ สำคัญคือเม็ดบ่ลีบเขาสิมีน้ำหนัก อันนี้เป็นข้าวมะลินะครับเนี่ย นี่ร่องรอยที่การตัด เนี่ยต้นหญ้าที่เขาอยู่บางต้นเขาก็ตาย ถ้าบ่ตายเขาก็บ่ใหญ่ครับ อยากให้พี่น้องเอาไปเป็นข้อมูล ในการทำนาโดยเฉพาะนาหวาน เทคนิคนี้นำมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับเนี่ยอันนี้เขาก็จะ เป็นปุ๋ยไปเลยนะครับเนี่ย เขาก็จะเป็นปุ๋ยให้ข้าวไปเลยข้าวก็จะเคี้ยวไป ก้อนที่ตัดนี่แปลงนี้หญ้าสิหลายมากเลยครับ แต่หลังจากตัดประมาณสามอาทิตย์ ตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับ อันนี้คือภาพจริงนะครับเนี่ย อันนี้คือภาพจริง มาเบิ่งใกล้ๆครับ เพียงหัวเข่าเราเข่ากัน งามเร็วครับ นี่แหละที่เพื่อนว่าสุดยอดเลยเนี่ยงามสุดยอดเลยกะงามแบบนี้แหละครับนะ เดี๋ยวไปพูดเห็นภูเขาครับเห็นบ่เนาะพี่น้อง เอออยู่หน่อยน้ำหน้าอัน ครูโสดตัดเข่าแปลงนั่นเพิ่งเสร็จครับนั่นแหละเข่าแปลงที่นั่นเพิ่งเสร็จ นะครับตัดสองมือคือสอง มือละบ่ายครับ <laughs> เครื่องมือตอนบ่าย มือนี้ก็ตอนบ่ายสรุปถ้าตัดมันมือมือเดียวครับไหลนึงเนี่ย ใช้น้ำมันประมาณสองลิตร นี่อีกบ่จักเดือนก็จะได้เกี่ยวแล้วเนาะ ตุลาพี่กานี่ก็ออกห่วงเลยพี่น้อง ถ้าทางไหนบ่ท่านได้เฮ็ดข้าวบ่มีข้าวกินก็มาทางชัยภูมิเด้อ โอ้ยแต่กอดีหลาย นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับเนี่ยแต่กอดี แต่กอดีมาก อันนี้ตัดรอยตัดอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยนี่รอยตัดอยู่ตรงนี้ นี่นี่รอยตัดเขาเนี่ย สารพิษสารเคมีมันเป็นพิษเป็นภัยเนาะ ถ้าเขาหว่านไปเขาฉีดไปมันได้ตกไปอยู่ในนาอยู่ในเขา เวลาเรากินเข้าไปเขาก็ได้สารพิษ เฮ็ดนาปลอดสารพิษครับพี่น้อง ครูโสดแฟนเพจฝากสิ่งสิ่งฝากสิ่งดีๆกับพี่กับน้องคือเก่าครับ ขอบคุณครับ